ดูวิดีโอ League of Legends
สวัสดีครับ
โฆษณาขั้นและเรียนรู้วิธีออก
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม
สะดวกลองใช้ YouTube Premium ฟรี
เดี๋ยวหาเพลง ชิวๆนะครับผม ก็ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มา1วันนะครับ เมื่อวันไม่ได้ไลฟ์นะ พอดีติดภารกิจนิดหน่อยนะครับผมนะ วันนี้ก็มาไลฟ์กันทักทายแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับนะ เดี๋ยวฟังเพลงไปด้วยนะครับนะ ฟังเพลงชิวๆไปด้วยนะครับผม ก็หวัดดีนะครับ วันนี้วันที่เท่าไรเอ่ย วันจันทร์ไม่ใช่ วันที่3นะครับ3มีนา พฤหัสที่3มีนาปี65นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เช่นเคยก็มาแบ่งปันในแง่ของการออกกล้อง ในแง่ของการออกกล้อง เอาเทคนิค แล้วก็วิธีการสร้างรายได้บนแอป Shopping Online Droprich เป็นแอปที่สร้างรายได้ได้นะครับ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะ ว่ามีวิธีการ สร้างรายได้กับ Droprich ยังไง เพื่อเราที่จะรับกำไรจาก แอปพลิเคชันนี้ได้นะครับผมนะ ก็ ง่ายๆวันนี้ เพื่อนๆนึกถึง ช้อปปิ้ง แอปช้อปปิ้งในมือถือ Lazada กับ Shopee ใช่ไหมครับผมนะ เพื่อนๆก็เคยสั่งซื้อสินค้ากันมาเยอะแยะมากมาย รวมทั้งตัวผมด้วยนะ ก็สั่งบ่อยมากเมื่อก่อนนะครับผมนะ ก็มีระบบขนส่งเคอรี่ส่งทั่วประเทศไม่ว่าจะ ชนบทเลย ในนาบ้านเราเดี๋ยวนี้เห็นไหม รถเคอรี่วิ่งกันขวักไขว่มาก ไม่ว่าจะบริษัทเคอรี่บริษัท ขนส่งอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายนะผมส่งกัน ไปไหนก็ควัก เต็มไปหมดนะครับผมนะ สังเกตได้ง่ายๆ เพราะว่าเขา ยินดีที่จะ จ่ายเงินผ่านช่องทางออนไลน์ ช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ คือไม่ต้องไปไหนมาไหนกันแล้วนะครับผมนะ อยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะ กดมือถือเนี่ยช้อปปิ้งได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ Droprich ก็เป็นแอป ช้อปปิ้งออนไลน์ในมือถือเช่นกัน นะครับผมนะ ขายสินค้าอะไร ขายสินค้าสุขภาพไม่ได้ขายมั่วเลย ขายสินค้าสุขภาพเครื่องสำอางแค่นี้เอง สินค้าสุขภาพเครื่องสำอาง นี่ตัวอย่าง อันนี้เป็นไฟเบอร์ดีท็อกนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นโอ้โหโคโค่ อันนี้ก็เป็น คอลลาเจน ผิวขาวใสนะครับผม นี่เป็นสินค้าชุดทดลองนะครับผมนะ ในแอปมีสินค้าชุดทดลองให้ลองใช้ฟรีก่อนนะครับ เสียค่าให้กับเคอรี่อย่างเดียว นะครับผมนะ เพราะว่าแอปเนี่ย Co กับเคอรี่ในการส่งสินค้าให้กับเพราะว่าเคอรี่เนี่ยเป็นบริษัทที่ ถือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับขนส่งอื่นเนี่ยเคอรี่จะดีอันดับหนึ่งนะเพราะว่าเขาต้องการคุณภาพ แล้วก็ต้องการที่หนึ่งในเมืองไทยนะครับนะโอเค มาดูแอปของเรากันบ้าง Droprich ทำการตลาดในรูปแบบของ Affiliate Marketing Droprich ทำการตลาดในรูปแบบ Affiliate Marketing คือการบอกต่อ การขยาย User แบบการบอกต่อนะครับผมนะการบอกต่อยังไงอะ เราต้องมีลิงก์ก่อน ลิงก์ปั๊บ ทำการตลาดในรูปแบบไหนก็ได้ จะมาแชร์มาไลค์มันผมก็ได้ อาจจะยิง ad ก็ได้ ยิง ad เพจ Facebook ไปหาลูกค้าให้ลูกค้าทัก มาหรือไม่ก็ ไปบอกต่อโดยตรงเดินไปหาเพื่อนเลยเอามือถือไปบอกว่าเนี่ยมีแอป Droprich เป็นแอปช้อปปิ้งนะ แล้วก็เป็นแอปที่สร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วย ใช่ไหม แค่มีลิงก์ ส่งลิงก์ให้ผู้คนสมัครเขาสมัครภายใต้ลิงก์ปั๊บ เราก็จะ มีลูกค้าฐานลูกค้าเขาช้อปปิ้งในแอปของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรานะเราไม่ต้องช้อปปิ้งให้เขานะ เราไม่ต้องมาสต็อกสินค้าไว้เองนะ เขาช้อปปิ้งเมื่อไหร่นะ กำไรจะเด้งมาหาเราทันทีเราสามารถที่จะ เบิกเงินถอนเงินได้แบบเรียลไทม์นะครับผมนะ ง่ายๆวันนี้ คลิกลิงก์ สมัครจากลิงก์ผู้แนะนำ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ อยากมีลิงก์ใช่ไหมช้อปปิ้งสินค้า2ชิ้น นี่คือการรับลิงก์ธุรกิจนะครับผมนะเราต้องมีลิงก์ก่อนที่จะ เข้ามาสร้างรายได้ในแอปได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแชร์หน้าจอดีกว่า เพื่อที่จะเพื่อนๆจะได้เห็นแบบ รูปร่างลักษณะของแอปว่าเป็นยังไง ตอนนี้แอปดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผม เป็นเวอร์ชันที่ 2 แล้วทาง Google Play App Store แล้วก็ Huawei Gallery ใน ของมือถือ Huawei อะไรแบบนี้นะครับผมนะ ก็พิมพ์คำว่า Droprich แล้วก็ค้นหาได้เลย ค้นหาปั๊บทำการติดตั้ง ปั๊บมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมนะ แต่เราต้องลงทะเบียน แอปก่อนนะครับ ลงทะเบียนกับลิงก์ผู้แนะนำก่อน เพื่อเราจะได้เป็น partner กัน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์หน้าไลฟ์นี้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถที่จะ คลิกลิงก์เข้าไปสมัครลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ถ้าอยากทำธุรกิจนะ ช้อปปิ้งสินค้าในแอป วิธีการช้อปปิ้งก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะออกจากแอปผมไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้ารหัส อีกรหัสหนึ่งเป็นรหัส อีกรหัสของผมนะครับผมนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ 489 ผมสมัครกับ สมัครผ่านนี้ก็ได้เดี๋ยววิธีการสมัครนะ สมัครผ่าน ตัว Facebook ก็ได้ ผมสมัครไว้แล้ว แต่ต้องไปกรอกรหัสผู้แนะนำใน ข้อมูลส่วนตัวด้วยนะครับผมนะ การกรอกข้อมูลส่วนตัวก็ตรงนี้นะครับผมนะกดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสผ่าน2 ชั้น แล้วก็มาใส่รหัสผู้แนะนำตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะเป็น partner กันนะครับผมนะ ก็คลิกไปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งรหัสผู้แนะนำของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็เอาตรงนั้นมาคัดลอกมาแล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ เราจะได้เป็น partner กัน วิธีการรับลิงก์ก็ง่ายๆ เพื่อนๆก็มาตรงนี้ หน้าหลักเลยหน้าหลักเลยหน้าหลักเลยกดเข้าไปปั๊บ วิธีการก็ไม่ยาก ช้อปปิ้งสินค้า เพื่อรับลิงก์ มาตรงนี้นะครับผมนะมาตรงนี้ มาตรงที่ welcome gift welcome gift นะครับผมกดเข้าไปปั๊บ กดเข้าไปปั๊บแล้วก็ทำการ เลือกสินค้า เพื่อนๆอยากรับกำไรเท่าไหร่ล่ะ มี2กำไร นะครับผม ใน Droprich เนี่ยมี2เลเวล คือกำไร 50% ก็ อันนี้เลย อัปเกรดชุด CEO เพื่อนๆจะได้ลิงก์ทำกำไร 50% ถ้าเกิดช้อปปิ้ง ชุด BO เพื่อนๆจะได้ลิงก์ทำกำไร 70% มี2ลิงก์ ในแอปมี2ลิงก์เองนะครับผมนะ ช้อปปิ้ง อัปเกรดชุด CEO รับลิงก์ 50% ช้อปปิ้ง ชุดอัปเกรด BO รับลิงก์ 70% ถึง 75% นะครับผมนะ เดี๋ยวกดให้ดู กดที่ CEO ก่อนนะครับผมนะ แล้วก็เลื่อนลงมาสินค้าก็ เป็นชุดนะครับผมเป็นชุด2แถม2นะครับผม2แถม2ลองเลือกดูนะครับ1ชุด วิธีการง่ายๆ ก็ คลิกลงตะกร้าก่อน คลิกลงตะกร้าเดี๋ยวให้ดู ชุด BO ก่อน เดี๋ยวค่อยคลิก งั้นเดี๋ยวมาดูชุด BO กันบ้างนะครับมีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ มันจะ ส่วนมากจะเป็น3แถม7โดยประมาณนะครับผมนะ ถือว่าคุ้มมากๆก็ราคาก็ ไม่ถือว่า แพงเยอะนะ ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าได้สินค้าที่จำนวนมาก นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆกำลังนะครับแล้วแต่กำลังว่า อยากรับกำไร50หรือว่า 70% ก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับนะ ถ้าเกิดอยากเข้ามาเป็นนักโปรโมทแอปรับกำไรกันทุกวันก็ ตัดสินใจช้อปปิ้งชุด BO หรือว่า CO แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมนะ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นสมมติว่าเลือกชุด BO นะครับนะ BO นะ เลือกชุดนี้แล้วกัน เป็น 12,000 เลย ชุด 12,000 เลยนะครับผมนะ ชุดนี้แล้วกันคุ้มมากๆ ก็ทำการ ลงตะกร้าก่อน กดที่ตะกร้า หลังจากนั้นก็ไปที่ตะกร้าด้านบนนะครับผมนะ ไปที่ตะกร้าด้านบนเลย กดไปปั๊บ เมื่อเข้าตะกร้ามาแล้วก็กดสั่งซื้อด้านล่างนะครับผมนะ กดที่สั่งซื้อด้านล่างดอกสอนนะครับผมนะ กดเข้าไปปั๊บ ก็ทำการ กรอกที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมที่วงกลมนะครับผมนะ ที่อยู่จัดส่งกดเข้าไปปั๊บ กดที่เพิ่มนะครับผมนะกดที่เพิ่มจัดส่ง กดไปปั๊บก็ทำการกรอกที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อย นะครับผมนะ กรอกที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวกรอกดูกรอกเลยแล้วกัน เบอร์โทร กรอกเลยเลยกันง่ายดี35ใส่ หมู่2ซอยไม่มีไม่ต้องใส่ ถนนไม่มีไม่ต้องใส่ขีดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดนะครับผมเลือกจังหวัด เลือกจังหวัดไปเลย อำเภอเมือง ตำบลอะไร เกาะแก้ว ก็บันทึกนะครับผมนะ แล้วจากนั้นก็ให้กดตรงนี้นะครับผมนะพอเราใส่ที่อยู่เสร็จแล้วกดตรงนี้ได้เลยกดไปปั๊บ เดี๋ยวกดไปก่อนกดไปปั๊บก็กดที่ ตอกศรนะครับผมชำระ กดชำระปั๊บ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมนะ ผู้ชำระเดี๋ยวนะเอาใหม่อ่านไม่ทัน ก่อน ชำระ กดชำระปั๊บเดี๋ยวรอสักครู่ ก่อนสั่งซื้อสินค้า ชำระก่อนก็ชำระมันจะขึ้น QR code มาเลยนะครับผมนะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวอ่านว่าเอามาอ่านเอามา กรุณาระบุผู้แนะนำอ๋อ ต้องนั่นแหละต้องใส่รหัสโค้ดผู้แนะนำนะครับผมนะ ที่ รหัสผู้แนะนำก็ไปใส่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ รหัสผู้แนะนำก็ จำไม่ได้ ก็นั่นแหละก็ง่ายๆคร่าวๆนะคร่าวๆ คร่าวๆก็วิธีการสั่งซื้อก็ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับผมนะก็เลือก CEO หรือว่า BO ก่อนนะครับผมนะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีลิงก์ พอมีลิงก์ปั๊บก็สามารถที่จะออกไปสร้างลูกค้าเดี๋ยวให้ดูลิงก์ก่อน ไปสร้างลูกค้าไปสร้าง partner ได้เลยนะครับผม0 6 3
ไปคานี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านตั้งวงเล่นไพ่
ให้ สงสารแม่จังอันนี้คือ หลังจากที่ช้อปปิ้งแล้วนะครับผมนะช้อปปิ้ง เราก็จะมีลิงก์นี้มา เราก็จะได้ลิงก์ธุรกิจมานะครับผมสามารถที่จะ คัดลอก หรือว่า อันนี้ก็ส่งให้เพื่อนได้รหัสผู้แนะนำถ้าเกิดเขาสมัครผ่านไลน์ใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้สมัครผ่าน Facebook ก็ส่งรหัสผู้แนะนำไปให้เขาก็ทำการกรอก นะครับผมเรียบร้อยเขาก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้เลย หรือไม่ก็อีกแบบหนึ่งก็คัดลอกตรงนี้ คัดลอกให้เขาลงทะเบียนผ่านลิงก์ หรือไม่ก็สแกน QR code ก็ได้นะครับผมนะ หลังจากนั้น ก็เขาก็จะเป็น partner กับเราหรือเป็นลูกค้าเราตลอดไป เขาช้อปปิ้งเมื่อไหร่กำไรจะเด้งมานะครับผมนะ อันนี้คือกำไรล้วนๆนะครับผมนะกำไรจากการโปรโมทแอป เห็นไหม สามารถเบิกถอนได้แบบ real time นะครับผมเบิกถอนได้เลยถ้าเกิดครบ 1,000 จะถอนให้ดูแต่วันนี้ยังไม่ครบ เดี๋ยวถ้าเกิดมีลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวจะทำคลิปถอนให้ดูอีกทีนะครับผมคลิปถอนนี้ทำไว้หลายครั้งแล้วนะครับผมนะ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะ ก็ง่ายๆวันนี้ ช้อปปิ้งก่อน ช้อปปิ้งสินค้า2ชิ้นหรือว่า5ชิ้นนะครับผมนะ2ชิ้นหรือว่า5ชิ้นก็แล้วแต่กำลังของเพื่อนๆนะครับนะ โอเค วันนี้ก็ มาแบ่งปันกัน TikTok แล้วเมื่อกี้นี้ก็เพจแล้ว ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากมี รายได้เพิ่มรายได้เสริมนะจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ดอกบิทก็สามารถที่จะ ทักแชท inbox มาได้เลยนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนะ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์สมัคร กับรหัสผู้แนะนำนะครับผมนะเผื่อเพื่อนสมัครช่องทางไม่เหมือนกันก็สามารถ คัดลอกหรือว่าคลิกลิงก์สมัครได้เลยนะครับผมนะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนมีอะไรก็ทัก inbox มาได้เลยยินดีแบ่งปันทุกท่านเลยครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย